ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง เคยลงไปหลายรอบแล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับ หรือ สนใจ มีดหลวงพ่อเงิน วัดพระปรางเหลืองเล่มนี้ก็นำมาอัปเดตให้ชมอีกครั้ง ความยาว 10 นิ้วใบ 6 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ รัดทองฝาบาทสวยๆนะครับ แล้วก็กันเป็นเงิน ผสมเหล็ก ด้านในนะครับทุกคน สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วย มีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง เก่าแก่มาก อายุก็ 120 กว่าปีได้ นะครับ เก่าแก่กว่าของหลวงพ่อเดิมซะอีก แล้วท่านก็เป็นอาจารย์ ของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีเทียบเท่าเลย มีดหมอของ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง สร้างน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการเยอะ ตัวหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง แต่ว่านะครับไม่ค่อยมีคนจะ รู้จักท่าน เท่าไหร่ถ้าเทียบกับหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื่องด้วย ท่านไม่ค่อยจะ ออกวัตถุมงคลประเภทมีดหมอสักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยครับว่าถ้าใครได้ศึกษาประวัติของท่าน จะรู้เลยครับว่าท่านเป็น พระเกจิ ที่ มีปาฏิหาริย์เป็นพระเกจิ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้แพ้กับพระเกจิดังๆรูปอื่นเลยนะครับ และนี่ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองของท่าน หายากมากนะครับ แล้วก็เล่มนี้เนี่ย เก็บอยู่ในสภาพที่ดี ใครชอบสนใจนะครับ เหมาะมากสำหรับนักสะสม สวยงามนะครับ เป็นมีดที่ นับวันยิ่งหายากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วด้วย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเปิดแฟลชให้ดูนิดนึง เพราะว่าถ่ายช่วงเย็นๆแล้ว แสงเริ่มน้อย ช่วงนี้จะลงคลิปไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าว่างนะครับ ก็วันไหนถ้ามีเวลาว่างเยอะๆ ก็จะไลฟ์สัก2คลิป หากวันไหนไม่มีเวลาก็จะคลิปนึง ก็หวังว่าทุกท่านจะ ไม่ห่างหายกันไปไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับทุกท่านช่วงนี้ผม จะมีโปรโมชั่นก็คือ เป็นช่วงต้นเดือนนะครับ เพิ่งจะเริ่มทำ ก็คือว่า ราคาของวัตถุมงคลนะครับ จะปรับลง จากเดิมนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยเป็นช่วงต้นเดือนอย่างนี้นะครับ เข้าใจเลยครับว่า คุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยมีความจำเป็นในการใช้เงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องก็ดีค่ารถก็ดีนะครับ จิปาถะอื่นๆนะครับ เข้าใจตรงนี้ดี ผมก็เลยจะมีการลดราคาของสินค้า นะครับ ลดราคามีดหมอ ลดหลายเล่มนะครับ รวมถึงเล่มนี้ด้วยก็ลดนะครับ ยังไงถ้าทุกท่านสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0981165214 และ 064-721-0959 นะครับ โดยเบอร์ 064-721-0959 จะเป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์นะครับ เป็นโปรโมชั่นช่วงต้นเดือนนะครับ มีไม่บ่อยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมีด้วย ยังไงถ้าสนใจนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เนื่องด้วยผมก็เข้าใจคนทำมาหากินนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะ ราคาเราจะยึด ราคาเดิมอาจจะยากนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันไปแล้วกัน ทุกท่านอยากได้นะครับ ผมก็เข้าใจ แต่อย่างว่าครับเงินทองไม่ใช่ของที่หาง่าย เพราะฉะนั้น ก็แบ่งๆกันไปเนาะ ราคาก็จะลดหลั่น นะครับ ก็จะลดตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง ประมาณวันที่10นะครับ ก็ลดลงนะครับ แต่ จะไม่บอกราคาในไลฟ์นะครับ ถ้าอยากรู้ก็ไลน์มาหรือโทรมานะครับ รับรองเลยว่า ถูกลงกว่าเดิมนะครับ เอาเป็นว่าผมอยู่ได้ท่านอยู่ได้ดีกว่านะครับ วัตถุมงคลนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน หลายคนก็ ไปไหนมาไหนก็พกพาติดตัวนะครับ คือเนื่องด้วยก็ พกไว้ติดตัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะครับ ทุกวันนี้ประเทศเราก็ภัยอันตรายรอบตัวเนาะ เดี๋ยวเดินเดินอยู่มีกระสุนปืนจากไหนมาใส่เราก็ไม่รู้นะครับ เดินเดินอยู่โดนตีผิดตัวโดนฟันผิดตัวบ้าง แรงคนนะ แล้วบางทีก็เจอลมเพลมพัดสารพัดสารเพเลยนะครับ ก็เข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะทุกท่านอยากได้ไปป้องกันตัว อยากได้พุทธคุณคุ้มครองตัวเองนะครับ ผมก็เลยจะลดราคาให้เป็นพิเศษภายในวันนี้จนถึงวันที่ 10 นะครับ ยังไงถ้าชอบสนใจนะครับ ก็โทรมาเลยนะครับผม รับประกันว่าแท้ทุกเล่มสวยทุกเล่มนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ